บ้านนะครับมาหอดคันที่สามนะครับบ้านหนองแข้พี่น้อง นะครับ เพราะว่าต้องไปเฮ็ดอีกนะครับอยู่ พุ่นละ เลาะๆไอ้อำเภอเมืองก็จริงแต่ว่ามันอยู่ติดสาสขันนะครับพี่น้อง ติดสมเด็จพุ่นนะ ไกลเติบนึงแล้ว <laughs> จากนี่เอาก็ไปกุสินารายเข้าไปสมเด็จไปนี่แต่เนาะบ่ไกล ไปนี่นะไปสมกุสินารายแล้วก็ลงไปน้ำมนต์ไปหั่นนะ ไปสมเด็จบ่ไกลดอกห้องเคยเรียนอยู่ นี่ครับ <laughs> ถอดบ่อออกแม่ ถอดบ่อออกตัว นี่ที่เป็น ยันม่าเจ็ดสิบสองแรงนะครับผมตอนนั้น จำได้ว่าของ อำเภอแวงใหญ่บ่เพิ่นเอาไปติดอยู่อูนะครับนี่รุ่นเดียวกันเลยนี่ อยู่ที่แวงใหญ่ นี่อันนี้อยู่บ้านหนองแขพี่น้องคันที่สองของบ้านหนองแขนะครับ พอเรารู้ว่าพวกเราเป็นค่ายเดียวกันหูบ่ บ่รู้แล้วเป็นค่ายเดียวกัน แต่ว่าเห็นอยู่แม่นบ่ เห็นว่าเขาเจ้ามียกอยู่แม่นบ่ นั่นแหละ คันแรก ครับ กับผมนี่แหละมาเฮ็ดให้เพิ่นแต่ปีที่แล้วแล้ว ติดห้าสิบแรง กับปีที่แล้วไหม
โอ้แม่นอยู่
ก็บ่ได้ว่าปีนี้เด้ล่ะ โอ้ยมาเถียงอีก เออปีที่แล้วต้องต้องปีกาย มันก็มันจังเขาสิเข้าใจปีที่แล้วมันฟังคือจัง คนไทยเว้าดิ <laughs> นะครับคอยจะติดตามเบิ่งพี่น้องอาจสิบ่คำเนาะครับ สูสีนี้แพ้ลองระบบน้ำมูกน้ำมันพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นนะครับยันม่านะครับ เจ็ดสิบห้าและเจ็ดสิบสองแรงนะครับผมนี่รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ดีพี่น้องเบิ่ง นะครับกะ เสร็จจากนี้นะตอนนี้เวลาอยู่ประมาณจะทุ่มน้อยๆกะที่ไป อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ต่อเลยพี่น้อง ระยะทางกับประมาณร้อยโลได้นะครับ ห่างกัน วางลงให้มันเนี่ย นะครับเป็นชุดแยกระบบนะครับตัวนี้ กระบอก control ใหม่นะครับเป็นกระบอกเดียวพี่น้องเด้อตัวนี้ กำลังติดสติกเกอร์นะครับ โอเคไหมโก้ ฮะ ผ่านไหม เบิ่งดีไป เบิ่งดีๆยกขึ้นสูงก่อน นะครับกำลังไล่ติดสติกเกอร์พี่น้อง ทางนั้นติดเสร็จแล้วแต่ทางนี้มันติดแล้วนะครับสูงดีนะครับ สูงมากๆเลยนะครับผม เลยรถหกล้ออยู่หรอวะเนาะ <laughs> สวยนะครับสวยคันนี้สวยมากนะครับ อยู่บ้านนะครับหนองแข้พี่น้องเด้อผู้ใดนะครับอยากเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับ ลุงชินสูงไหม สูงป่ะสูง สูงบักคักเลยแหล้ว พูดว่ามันมันต่ำบัดที่นี่พูดนะ เลยหลังคาเฮียนพุ่นเนาะ นะครับ เจ็ดสิบสองแรงนะครับผม ติดตั้งที่บ้านหนองแข้คันที่สอง นะครับ รอบนี้หาเครื่องนะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นคันที่สามของเมื่อนี้นะครับแล้วก็สิไปต่ออีกนะครับผม น่าจะไปถึงบ้านลูกค้าประมาณสัก สองทุ่มครึ่งนะครับก็จะเฮ็ดฮอดประมาณจัก สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งก็เสร็จห้าทุ่มก็สิเสร็จแล้วครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ ก็จะเดินทางนะครับไปอีก นะครับ สวยๆนะครับถอดรถถอดรถ ขันเบิดทุกอย่างเลยปะ ตัวเช่นถอดอันนี้ไอ้นะเดี๋ยวไอ้ถ่ายวิดีโอพี่น้องเขาเบิ่งน้ำ นะครับก็สวยๆพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็กำลังเก็บของนะครับขึ้นรถ ถอดรถไอ้นั่นแต่ว่าจงตะไฟไว้ไอ้ละงามนะครับพี่น้องงามอีหลีนะครับ กำลังไล่ติดสติกเกอร์นะครับ เมื่อคืนหาทุ่มมาที่แล้วนะครับวันนี้ ทั้งเดินทางไปอีกชั่วโมงกว่านะครับ ประมาณนี้พี่น้อง control ไม้นะครับผมตัวนี้ ทุกอย่างไม้เบิดนะครับตัวนี้ เดินสายให้สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ control ไก่มือดึงไก่มือเบิดนะครับ เหล็กรางน้ำทางการหัวจระบีแปดจุดนะครับ เราเก็บของขึ้นรถหลอกอาจจะเดินทางกันต่อนะครับ ก็ที่ประมาณชั่วโมงหนึ่งพวกกูน้อยๆถ้าที่เร็วกับว่าถึงนะครับ ก็ที่ผ่านสมเด็จแล้วก็ไปสหสขันนะครับผม สวยงามมากนะครับ ใบดันก็ได้ใส่ได้ปกตินะครับ ใส่ได้ปกติทุกทุกอย่างนะครับโอเคพี่น้องจะไม่พอกันคันที่สี่เลยนะครับผม อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ